สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเวคคลับทุกๆคนนะครับ วันนี้ขอแอบออกมาเที่ยวนะครับเวฟก็พาเพื่อนๆชาวเวคคลับนะครับมาที่สวนสามพราน Rose Garden Riverside นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับสำคัญมากๆ เพราะว่าเวฟก็มีนัดกับเพื่อนศิลปินฝั่งเกาหลีนะครับ ตอนนี้พวกเขานะครับก็รอพี่เวฟอยู่ที่นู่นแล้วครับ และตอนนี้นะครับเวฟก็อยู่กับ SHINee เลยนะครับ 안녕하세요
สวัสดีครับ we are SHINee.
SHINee กลับมาเมือง Thai อีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
저희가 다섯 번째 왔죠.
네.
맞아요. 다섯 번째 태국 방문인데 너무너무 또 많은 분들이 환영해 주시고 또 오- 오늘도 또 색다른 걸 어, 태국 문화를 경험할 수 있을 것 같아서 많이 기대하고 있습니다.
กลับมาครั้งนี้นะครับ ก็พร้อมกับมินิอัลบั้มชุดที่ สาม ที่มีชื่อว่า สองพันเก้า Year of Us นั่นเองนะครับ อยากจะถามว่าที่มาที่ไปสำหรับชื่อนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
우리의 해로 만들자라는 뜻을 가지고 있어요. 너는 팬분들이 되는 거고 나는 샤이니가 돼서 우리의 해로 함께 만들어가자는 그런 목표를 가지고 있습니다.
และวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทำกันนะครับ เราก็มาถึงกิจกรรมอย่างที่บอกไปนะครับ นั่นก็คือรำกระทบไม้นั่นเองนะครับ โอ้ How's it?
제일 너무 고마워.
ไม่น่าเชื่อนะครับ มาถึงก็ลงมือทำเลยทีเดียวนะครับ ตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ What What is this?
I don't know.
ตอนนี้อยากจะถาม SHINee บ้างนะครับ ว่ารู้สึกเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้กิจกรรมต่างๆนะครับ
어, 너무너무 재밌었고요. 도자기도 너무 재밌었고 또 맛있는 전통 음식도 먹어보고 정말 즐거운 체험하고 가는 것 같습니다.
네.
สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เราก็มีกิจกรรมสนุกสนานให้ SHINee อีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับ สวัสดีครับ
ที่ต่อ